ที่เที่ยวใกล้สนามบินนาริตะ วัด naritasan เอโดะ sawara สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ใกล้สนามบินนาริตะนะสองที่นะ ที่แรกนะ ที่สถานี keisei narita นะ หรือ JR narita นะ จากสนามบินนาริตะหนึ่งสถานีนะ วัด naritasan นะ บันทึกลงในแผนที่ไว้นะ ออกจากหน้าสถานี keisei เลี้ยวขวา สถานี JR เลี้ยวซ้ายนะ มีร้านค้าให้ช้อปปิ้งไปจนถึงหน้าวัด naritasan กันเลยนะ และที่พลาดไม่ได้นะ ข้าวหน้าปลาไหลนะทำปลากันสดๆหน้าร้านเลยนะ และถ้าออกทางด้านหลังสถานี keisei นะ ก็จะมีอิออนมอลล์และก่อนถึงอิออนมอลล์ก็จะมีร้านปาจิงโกะสล็อตให้ได้เลือกเล่นแก้เหงากันด้วยนะ และสถานที่ที่สองนะ คือเมืองเก่า sawara นะ หรือเอโดะ sawara นะ แนะนำสำหรับคนที่มาถึงตอนบ่ายนะ ก่อนเข้าโตเกียวนะ แวะเที่ยวก่อนนะ จะมีรถไฟออกจากสถานี JR narita ทุกหนึ่งชั่วโมงนะ บวกลบห้านาทีนะ สายนี้เช็คเวลาจาก Google ไม่ได้นะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะ ที่เที่ยวก็บริเวณเมืองเก่า sawara นะ เลียบแม่น้ำโอโนกาวะนะล่องเรือนะ ถ้ารถไฟขากลับก็ออกทุกหนึ่งชั่วโมงเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาไปถึงนะ เช็คเวลารถไฟขากลับไว้ด้วยนะครับ และทั้งสองที่นี้นะ เคยมีหนังไทยเรื่องหนึ่งนะ ปกรณ์กับยิปโซแสดงนะ มาถ่ายทำกันที่นี่ด้วยนะ และสุดท้ายถ้าหากคุณกำลังมองหาข้อมูลการเดินทาง การวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นด้วยตัวเอง Subscribe รอไว้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย